ส่งงานครับผม ดีดบ้านปูน เสา17ต้นนะครับ อยู่ที่อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับผม หลังนี้ก็ ทีมงานเรา ดีดขึ้นมาก็ประมาณสัก2 เมตรกว่าๆนะครับ ก็ตอนนี้หล่อเสาเสร็จเรียบร้อยปูนเซ็ตตัว ช่างกำลังขนของออก ครับ เตรียมส่งงานครับ วันนี้วันที่ 12 มกราคม 2566 ทีมช่างของเราดีดบ้านปูนหลังนี้อยู่ที่อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดีดขึ้น 2 เมตร น่าจะประมาณ2 เมตร 20นะครับ นะเพราะว่า ถ้าบวกจากพื้นเดิมเนี่ย2 เมตร 20ครับ แต่เราเทฐานแล้วก็ยกระดับขึ้นมาแล้วก็ หล่อที่2 เมตรครับ อันนี้ขอบคุณพี่นพมากนะครับ พี่นพอำเภอบางบาลครับ ที่ เรียกใช้บริการของทีมงานเรานะครับ หลังนี้ก็ใช้เวลาทำงานก็ ร่วม 20 วันครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังขนของย้ายหน้างานใหม่ครับผม เสา บ้านปูนขนาดนี้ก็คือสเปคก็เสาอยู่ที่หน้า 30นะครับผม30 เซน ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับสมส่วนพอดี บ้านหลังนี้ก็ อยู่ ตำบลพระขาวอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านใดสนใจจะดีดจะยกก็ ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0847883961 เบอร์ไลน์นะครับ เป็นไลน์ ID ได้ แล้วก็ 0956484391 นะครับ ก็ยินดีบริการทั่วประเทศครับ ดีดบ้านปูนเป็นโบสถ์เป็นตึกเป็นอาคารต่างๆก็ สามารถดีดได้ครับ ก็โทรมาปรึกษาได้ โทรมาปรึกษา สอบถามได้ครับ ขอบคุณมากครับผมที่ ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ